ครับ Continental GT หกห้าศูนย์ รถคันนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มแบบ touring ครับมาดูครับว่ามีอะไรบ้างมาฮะเลขไมล์คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบจุดหก กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากปนุคาให้ดูทุกคันแน่นอนเรือนไมล์ครับนี่ฮะสวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันกุญแจครบสองดอกกุญแจปี๊บกล่องด้านหลังมีไม้ครบนะหัวโช้คครับมีรอยขันสนิทนะครับตามการใช้งานครับแผงคอบนเดิมสวยครับแฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมนี่ตัวต่อต่างๆเนี่ยไม่มีละลางปอกแฮนด์เดิมครับกระจกปลายแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับประกับคันเร่งเลือนรางไม่น้อยตามการใช้งานชุดสีถังเดิมสวยฝาถังมีรอยถลอกครับตามการใช้งานนะฮะให้เห็นตามจริงเบาะนั่งนะครับคันนี้เราบอกว่าไม่มีขาดไม่มีรูที่ครั้งนี้มาพร้อมกับชุดกล่องด้านข้างและหลังในสไตล์ touring นะครับพร้อมกับ rack ขายึดแบบตรงรุ่นแข็งแรงครับผมมาฮะด้านหน้าไม่พอมาพร้อมกับชิวหน้าทรงสูงครับจาก ROYALENFIELD นะครับเป็นของแต่งนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่ครับทีมคันครับมาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับจากโมโตวูฟให้ไปอีกหนึ่งคู่ไม่พอครับคันนี้มาพร้อมกับชุดกันสะบัดแต่งจากมาทริสนะฮะนี่แกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนนะฮะบังโคลนหน้าเดิมสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าจากพีรี่แพนทอมสภาพอยู่ที่ คันนี้ให้ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขออ่ะล้อหน้าครับยังคงเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับที่รั่วสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมกระบอกโช้คสวยครับไร้ริ้วรอยไฟทับทิมอยู่ครบนะคันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะครับไล่มาด้านข้างตัวท่อสวยครับไม่มีบุกกระแทกด้านหน้าและด้านข้างทีมคันนี้มาพร้อมกับสกิดเพจด้านล่างเป็นของแต่งครับไม่พอครับจัดไฟสปอตไลท์ให้ไปอีกนี่สองคู่นะฮะพร้อมกับชุด crash bar นะครับจัดให้เลยครับหนึ่งคู่เช่นเดียวกันฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข็งเครื่องเดิมและเกอร์เดิมไม่มีรอยล้มแล้วล้มแปะพักเท้าขวาเดิมครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อนี้กัน รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง โอ้ อันนี้เป็นท่อเดิมผ่านะโอ้เสียงเพราะ นี่รอบเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับผม ไม่มีสะดุดเลยครับสวิงอาร์มด้านขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะไร้ริ้วรอยจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งที่รวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมครับจานอ่ะยางด้านหลังมาดูครับยางด้านหลังคันนี้ ให้ไปโอ้โหยางหลังเต็มนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาครับนี่ไฟเบรกนะครับนี่ไฟเบรกดวงที่สองครับวิน โอ้โหมีไฟเบรกสองดวงนะครับนี่ฮะ ไฟเบรกสองดวงครับแล้วก็ที่สำคัญครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย นี่ครับมาดูครับโซ่เตอร์เดิมนะฮะติดรถจากศูนย์ครับตัวท่อฝั่งซ้ายสวยนะฮะไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะมาครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอย นะครับยางนะฮะอ่ะขอเลยครับพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนแข้งเครื่องด้านซ้าย เป็นแลกเกอร์เดิมนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะไม่มีเก็บงานหรือปัดเงาฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องสวยไม่มีผุพองแน่นอนครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับใกล้ๆนะฮะแห้งใสตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสามอ่ะไม่มีครับมีแค่ข้างเดียวแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละอันนี้ ROYALENFIELD ครับในสไตล์ Touring นะครับมาครับคันแรกของร้านเราเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับดาวน์ต้นเพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาททีมกันครับเงินสดลดได้ ต่อรองได้ครับยิ่งมีรถมา turn ด้วยให้ราคาสูงครับถ้าคุณหาอยู่สำหรับ ROYALENFIELD Continental จี ที ในสไตล์นี้รีบมาคันนี้เป็นคันแรกและคันเดียวครับมาก่อนได้ก่อนเราเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ